ไม่ได้ไม่ยากนะทุกคนทำกันได้
รถเองขับเองคุม route เอง control rider เอง
อ๋อ
เรื่องของ Delivery เองอ่ะพี่ไม่เรียนด้านนี้มาพี่เริ่มยังไงเอาสั้นๆก็พอละ
หมายถึงว่ารถเองอะครับ
รถเองขับเองคุม route เอง control rider เองควบคุมคุณภาพอาหารตอนส่งอะไรเงี้ยมันยากนะพี่ฟังแล้วก็งงแล้วนะ
อ๋อ ไม่ถึงมอไซค์ตรงมอไซค์ครับ
อืม
มันยากไหม ไม่ไม่ได้ไม่ยากนะทุกคนทำกันได้เพราะว่า
จริงเหรอพี่
คิดกันง่ายๆก็คือแบบก็จ้างมาก็แค่ไปโทรหาทุกแบรนด์ที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นแบบ Delivery Pizza Hut
เออ
แล้วดูว่าเขาไฮเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ เสร็จแล้วผมก็ไปคำนวณมอไซค์ดูค่าน้ำมันแล้วก็คำนวณดูว่าหนึ่งกิโลน้ำมันเท่าไหร่ก็เอาให้มันไม่ขาดทุนนะครับแต่เอาให้มันถูกกว่า
โอ้ โอ้
Lalamove
เออ
พูดชื่อได้ไหมเนี่ยลาลา
พูดได้พี่เขาฟ้องก็ฟ้องพี่อะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเขาไม่ฟ้องหรอก
Lalamove เราก็ใช้อยู่เมื่อก่อนครับแต่ทีนี้พอเรามานั่งคำนวณดูมันก็ถูกกว่าถ้างั้นเราก็ใช้เองไม่ดีกว่าแต่ถ้ามันไม่ไม่ทันจริงๆก็ค่อยไปเลือกเขาเพราะว่าเราก็เออ
เออ อืม เจ๋งว่า ผมว่าไอ้ที่พี่พูดว่าไม่ยากอะ แต่พี่ผ่านมาแต่ละอย่างที่พี่ได้ข้อมูลมามันลงลึกหมดแล้วไง มันก็เลยกลายเป็นง่ายพี่เห็นเฉลยหมดแล้วอะผมว่าอาจจะเป็นเพราะตอนที่พี่เล่าว่าพี่ทำที่อินโด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ไปเข้าหาข้อมูลไปล้วงลึกจริงสู้จริงเจ็บจริงอะไรเงี้ยผมว่าบางคนแม่งแบบยังไม่กล้าถามคนขับด้วยซ้ำ
เข้าใจแต่
ว่าเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมเก่งเลยนะจริงๆนะไม่เราไม่ได้แบบมีความรู้เรื่องแบบ
อืม เป็นสไตล์ไหมคุกวงในไหม
เป็นมันอยู่ที่ mindset เรานะผมว่าพี่วีก็มีสิ่งนี้ไอ้คนที่มันจะแบบเห็นอย่างเงี้ยแต่แบบเวลาเอาเอาจริงๆเพราะใน
อ่า ครับ
mindset เรา standard เราอะมันไม่รู้ว่าทำไมจะต้องทำไม่ได้วะ
เออ
คือคือบางอย่าง
จริงเหมือนกัน
เออ
กูไม่คิดว่ามันไม่ได้อ่ะเออ
ใช่คือไม่ใช่ว่าเราเก่งคือแต่ว่าระหว่างพูดมาตอนนี้มัน success ไปแล้วไง
อ่า
แต่ไอ้ก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีผมก็ไม่เคยมานั่งอธิบายให้ใครว่าเมื่อก่อนเราแบบเออลำบากไปยังไงบ้างเลย
ครับ